สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายุก็จะมารีวิว ดีท็อกซ์ Kelda Fiber นะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ขับถ่ายปกติดีนะคะ ขับถ่ายทุกวัน แต่มีปัญหาในเรื่องของการมีพุง ก็เลยลองสั่งตัวนี้ เคลด้าดีท็อกซ์มาลองกินนะคะ ซึ่งประทับใจมากๆ เพราะว่ากินง่ายละลายเร็วละลายได้ในน้ำเย็นตัวนี้นะคะปลื้มมากๆ แล้วผลลัพธ์หลังจากการกินก็คือ มายุเนี่ยกินก่อนนอน เช้ามาเนี่ยอยากจะบอกว่า ปกติเรากินดีท็อกอะเวลาถ่ายมันจะปวดบิด แต่เคลด้าบอกเลย ว่าแบบเหมือนเราแบบเข้าห้องน้ำปกติ แล้วขับถ่ายเสร็จก็คือแบบโล่งมาก ก็คือแบบพุงยุบแบบยุบไปเลย ตัวนี้นะคะ หาซื้อกันได้ที่ตัวแทนเลย ตัวนี้หนึ่งกล่องมีห้าซองสามร้อยห้าสิบบาท คือคุ้มมากๆ น่าสั่งไปลองเลย ซองแรกเห็นผลตั้งแต่